สำหรับงานวันนี้ครับผมูดอนเต้นมาน่อยครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมก็จริงๆนึกว่าเป็นงานบรงานไรเป็่นึกว่าเป็นงานไรแบบว่าที่ที่เราเคยทํามาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ทําให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผมงานเชิงกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างก็เราก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับแต่ก็พวกเราก็จะทําให้สนุกที่สุดครับก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ไหนเนอะใช่ พร้อมไหมครับพร้อมไหมอ๋ออยู่แล้วพร้อมครับพร้อมมากแล้วนี่สายกีฬาแบบนี้เนี่ยค่ะเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหมปกติผมถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถดิฟกันนะผมแต่ว่าโอคัสไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยากอยากาพราใช่าเราใช่ใช่ก็เน้นหน่อยครับผมข้งบิวล่ะคะของบิวก็ชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็ที่ ที่ภรรยาเขาก็มีสนามโฟล์คับแบบนี้เวลาตอนอยู่ชนบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่พร้อมครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุด้ไม่มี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 หรอกพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราในสิตไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้างครับผมโอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้ช็อปกล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผมช่วงนี้บอกว่ากลังอินกับกล้องฟิล์มกับกับฟิล์มนะครับผมน่าจะ ซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่าครับผมแต่อย่างของวิวนี่คือสติประจําใจอะไรนะช้อปกจัดประหยัดทําไมครับแต่ก็รู้สึกคํานี้ใช้ใช้บ่อยไปแล้วก็ต้องประหยัดลงอกบ้างแต่ก็ต้องต้องต้องใช้ต้องชอปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายชอปอยู่แล้วอะไรยเงี้ยแต่วันนี้โซแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเออใครจะอดใจไหวอ่ะใส่บักรกาไภเต็มเลยไหมคะตอนนี้เล่งอะไรไปบ้างหรอ อ๋อช่วงนี้ก็เ,เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่นั่น,นเลยเดี๋ยวทางนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดแต่ตองนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีให้อวดทวอดอุกวันรับ <laughs> มีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอะไรดีอะไรอ๋อช่วงนี้ต้องเก็บสต็อกฟิล์มไว้นะเพราะราคามันขึ้นแล้วเก่งกับไรบ้างอ๋อแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่า กองฟิล์มคอ๋อคือก็พกไปตอนเราไปคือเราเพิ่งมีโวทัวร์กันครับแล้วก็ผมก็พกแบบว่าต้องคอมแพกไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่าเก็บความทรงจำอะไรเงี้ยครับกไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เหมือนแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักแสดงในชินพอหลายคนก็เริ่มมีดีๆก็มีหมดใช่กองฟิล์มชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันเองโซร์แรงขนาดใช่ถ้าอย่างที่ คุณจักรพันธ์ชอบพูดครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทําไมนะครับผมโปร1 1บ1นี้นแรงที่สุดแรงมากเลยครับแ,รแล้วก็กอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันให้มันเลยครับใช่แล้วก็ 11, 11 1เ <c oughs> เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันก็รับรองว่าไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับมันถามถึงเรื่องที่พุ่งกลับจากบัวัวนนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยแต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลยสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอ่ะรู้สึกว่าตอนมีเวทัวร์อยู่มันมันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทําในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่า คิดถึงเสียงมุดวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันแสดงว่าคือพี่นู่นสนุกสุดๆเลยสนุกมากครับแสดงว่าจะต้องมีแบบต่อๆไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะเอออดอนอดอนไม่รู้ครับอาจจะนี่เสียงนี่รอมาเยอะไหมคะที่จะให้เราไปต่อโอ้มีมีีครับเยอะมากครับก็พวกพวกเราก็ก็อยากอยากอยากคำตอบเหมือนกันด้านใจอะไรบ้างครับที่ไโอ้ย่างแรกเลยก็ ก็เป็นแฟนแฟนคลับครับที่ไปให้กําลังใจแล้วก็ออทุกคนเนี่ยน่ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวนักสแสดงเองด้วยครับใช่คือของผมประทับใจก็อย่างที่ทบิวพูดก็คือแฟนแฟน แล้วก็ทีมทีมทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่ทีมผู้จัดหรือว่าทีมบียออนคาของเราเองก็คือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่ทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทําให้มันออกมาดีให้ได้ครับผม เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองถงพักนิดนึงหรือเปล่ารอืก <laughs> ใช่ไหมใช่ก็เหมือนเหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็เออช่วงนี้พวกเราก็รุยรุยสายงานรุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็เอออยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเหมือนกันครับแล้วงานเขาดาวมีวอะไรยังไงบ้า,างเอที่หินกันมาอ๋ออันนั้นคือแบบแค่แค่หินหินหินหยาบผมไม่อยากสปอยผมเอาไว้แค่นั้นก่อนเอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ ครับเอาไว้แค่นั like ้นก่อนแต่ต้องไม่บอกอะไไม่บอกอะไรเลยบอกก็บอกก็ไม่ได้จริงเพราะผมก็ดูเท่ากันทุกคนนะครัมันคือขนาดมันไว้ใหญ่แค่ไหนเขาบอกงานในห้องไนเขาบอกงานจัดในฮอองในห้องงานนี้หรือเปล่าเอาเซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนประมาณนี้ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่าสเปเชียลเลยนะสุดท้ายจริงๆได้ได้โอ้อ่า เอาเคยก็เป็นแบบช่วงเทศกาลนะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยครับเล็กๆน้อยจริงนเลๆยจริงแล้วจากแล้วจากนี้นะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆอีกเพิจากนี้เหรอคะจากนี้มีอะไรปะก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไป ต่างประเทศอีกทีนึงครับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆครับผมแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้างแล้วก็เรายังมีโปรเจกต์ครับผมเรามีโปรเจกต์ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้พูดไม่ได้จริงในเบิพูดไม่ได้อยู่พูดได้ไั้ทานบอกพูดไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดได้ต็กตั้งฝากมลกันเนาะฝากให้ติดตามพวกเราค่ะ โอเคอ่าไอ้ขึ้นดูดังอังกฤษใชโอเคก็เอ่อสําหรับงานวันนี้นะครับ1 <Okay. S 2> uh, right. 1 11เอ่อเซลเฟสนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับเออแล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหมก็สามารถรอติดตามได้ของทางเบียนข่าวเลยครับผม Alright guys, don't forget to follow us on uh, Beyond Cloud social media channels and for today 11.11 sale for Central and Robinson don't forget to come watch the live and have fun with us as you can see we're at a uh, go-kart so you can guess the activity so um, please come and support us